วิลาวันมุสิกะ ชื่อเล่นชื่ออ้อ เจ้าหน้าที่ควบคุมระบบคุณภาพค่ะ ดูแลเกี่ยวกับระบบคุณภาพของบริษัท Minibug นะคะ ปัจจุบันบริษัท Minibug ได้รับการรับรอง สอง ระบบด้วยกัน นั่นก็คือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และ มอก เอส สองสองขีดสองห้าหกหนึ่ง ค่ะ หน้าที่หลักๆนะคะของเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบคุณภาพของบริษัท Minibug จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกจะเป็นของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ค่ะ ก็คือจัดทำการควบคุมระบบเอกสารนะคะ แล้วก็จัดทำ เค พี ไอ และตรวจสอบตรวจสอบ เค พี ไอ ประจำเดือนและก็ประจำปีค่ะ แล้วก็มีการตรวจติดตามภายในนะคะ โดยการตรวจติดตามภายในจะเริ่มตั้งแต่การวางแผนการตรวจติดตาม ดำเนินการตรวจติดตาม ตลอดจนการปิดขาค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือการจัดประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหารค่ะ ในส่วนของมอก เอส นะคะ เจ้าหน้าที่ควบคุมระบบคุณภาพค่ะ จะเป็นตัวแทนของบริษัทนะคะ ไปตรวจรับรองกับสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ หรือสมอค่ะ โดยเป็นตัวแทนให้กับสำนักงานใหญ่และทุกสาขาค่ะ